Break down my walls, you know you got me stay.
ให้ดูกระดูกใบบอนสีใกล้ๆนะคะ ชัดแล้วก็สวยงามมากๆเลยค่ะทุกคน เห็นครั้งแรกต้องก็ต้องเก็บสะสมเลยนะคะ ถามที่ร้านต้นไม้นะคะ ต้องก็ถามพี่เขาว่าบอนสี ตัวนี้ชื่ออะไร พี่เขาก็บอกว่าจำไม่ได้นะคะ ต้องก็เลยต้องมาศึกษาข้อมูลเองค่ะทุกคน นี่เลยสวยมากเลย สูงมากๆเลยค่ะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ช่องเที่ยวกินรีวิวมาพบกับต้องอีกแล้วนะคะ ต้องมากับบอนสีนะคะ กรุงไกเซอร์นั่นเองค่ะ บอนสีกรุงไกเซอร์ ฟอร์มสวย สูงใหญ่มากๆเลยนะคะ เป็นบอนพันธุ์ไทยที่สวยงามน่าเก็บไว้มากๆเลยนะคะ ราคาก็กำลังจะพุ่งนะคะทุกคน สวยงามมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะ กระดูกสวยมากๆเลยค่ะ กระดูกสีแดงสดใสเลยนะคะ แล้วก็มีลายเป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง ใบเรียวยาวรูปหัวใจนะคะ ตัวนี้ก็น่าสนใจเก็บ มากๆเลยนะคะ น่าเก็บเป็นต้นพันธุ์เพื่อขยายพันธุ์ในอนาคตด้วยค่ะ วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะคะ เรื่องบอนสีนั่นเองค่ะ ต้องก็เพิ่งจะเป็นมือใหม่ ของการสะสมบอนสีนั่นเองนะคะ สะสมด้วยความรักและการดูแลต้นไม้นะคะ ต้องก็ เริ่มสนใจไม้ฟอกอากาศนะคะ เมื่อ สี่ห้า เดือนที่แล้วนะคะ ต้นแรกที่ต้องไปซื้อมาก็จะเป็นมอนสเตอร่านะคะ ที่ต้องได้ทำคลิปลงไปนะคะ เดี๋ยวต้องก็จะมารีวิวมอนสเตอร่าล่าสุดมาให้ทุกคนได้รับชมกันด้วยค่ะ ตอนนี้เรามาพูดถึงไม้ฟอกอากาศบอนสี กระแสแรงกำลังมาแรงเลยนะคะ บอน กรุงไกเซอร์ก็เป็นที่นิยมมากๆเลยนะคะ คนตามหากันเยอะเลยล่ะค่ะทุกคน มีไว้ถือว่าดีนะคะ นี่เลยค่ะของต้องมีสองกอนะคะ สูงประมาณเกือบยี่สิบเซนติเมตรแล้วนะคะ ฟอร์มก็สวย ทรงสวยมีสองต้นนะคะ วันนี้ต้องก็มารีวิวบอนสีกรุงไกเซอร์ วันนี้ต้องก็มารีวิวบอนสีกรุงไกเซอร์นะคะ ทุกคนที่ชอบบอนสีนะคะ ก็อย่าลืมไปเก็บสะสมบอนสีกรุงไกเซอร์กันนะคะ ต้นเขาค่อนข้างจะสูงใหญ่แล้วก็สวยงามเลี้ยงง่ายนะคะ ต้องเลี้ยงในห้องนอนนะคะทุกคน ตอนนี้ก็ทดลองเลี้ยงในห้องนอนอยู่นะคะ ส่วนตอนบ่ายๆต้องก็จะเปิดหน้าต่างให้บอนสีรับแสงนั่นเองค่ะ ก็เป็นความสุขทางใจที่ ดีมากๆเลยนะคะ ตอนนี้ก็มีกิจกรรมทำเยอะขึ้นนะคะ บอนสีก็เป็นสีสวยงามเป็นราชินีแห่งต้นไม้เลยล่ะค่ะ แล้วก็เป็นที่นิยมใน หมู่คนรักต้นไม้เป็นกระแสที่ดีมากๆเลยล่ะค่ะ ใครที่เริ่มสะสมนะคะ ก็รีบสะสมก่อนที่ราคาจะพุ่ง สูงกว่านี้นะคะ เป็นไปได้ว่าในอนาคตราคาจะสูงขึ้นแน่นอนค่ะ เพราะตอนนี้เป็นที่ต้องการในตลาดมากๆเลยล่ะค่ะทุกคน ส่วนใครคิดที่จะมีไอเดีย การที่จะ ทำเริ่มต้น ทำเกี่ยวกับบอนสีหรือใจรักบอนสีก็ทำเกี่ยวกับ ถ้าเรามีความรักที่ให้ต้นไม้นะคะ ความรักและก็ความสุข ในการสะสม เดี๋ยวมันก็จะเป็นการต่อยอดในอนาคตของเราได้นะคะ เพราะก็มีกลุ่มคนที่รักบอนสีเหมือนกันกับเรานั่นเองค่ะ กุ้งสี บอนสีกรุงไกเซอร์ก็ นี่แหละค่ะ เป็นที่นิยมมากๆเลยนะคะ สูงมากๆเลยค่ะทุกคน ฟอร์มสวยมากเลยนะคะ แต่ว่า นี่ค่ะ เดี๋ยวให้ดูดูใบ สวยมากเลยค่ะทุกคน นี่ ให้ดูใบใกล้ๆนะคะ สวยมากๆเลยค่ะทุกคน สูงมากเลยนะคะ ต้นนี้ใหญ่ฟอร์มสวยมากเลย สีสันก็สวยงามสุดๆเลยค่ะ ต้นนี้นะคะต้องเห็น ตอนแรกต้องก็ไม่รู้ว่าชื่ออะไรเหมือนกันนะคะ เห็นความเด่นของกระดูกใบด้านในเนี่ยค่ะทุกคน เอ๊ะมีความสวยเป็นเอกลักษณ์แล้วข้างในก็เป็นเม็ดสีขาวนะคะ แต่ถ้ากรณีถ้าเราเอาไปตากแดดไว้ เขาก็จะกัดสีได้มากขึ้นนะคะ เป็นสีชมพูนั่นเองค่ะ ตอนนี้ อยู่ในร่มเขาก็จะกัดสีออกเป็นสีขาวและก็สีเขียวนั่นเองค่ะทุกคน นี่แหละค่ะ ก็ต้องต้องซื้อมาต้องก็ไม่รู้ว่า บอนสีเนี่ยชื่ออะไรต้องก็ไป search แล้วก็ไป พยายามทำการศึกษาเกี่ยวกับชื่อ นะคะ เป็นบอนใบไทยนั่นเองนะคะ สุดยอดจริงๆเลยค่ะ มีเสน่ห์แล้วก็สวยงามมากๆเลยค่ะทุกคนก็ทดลองเลี้ยงไว้ในห้องนอนนะคะ ส่วนตอนบ่ายๆก็จะเปิดให้ได้รับแสงแดดนั่นเองค่ะ ต่อไปก็จะขยายพันธุ์นะคะ ส่วนการขยายพันธุ์ต้องจะขยายพันธุ์ด้วยวิธีไหนก็เดี๋ยวค่อยมาติดตามกันนะคะ ก็มาบอกข่าวดีทุกคนนะคะว่าต้องมีแล้วนะคะ บอนสีกรุงไกเซอร์เป็นที่นิยมในปัจจุบันค่ะ ทุกคนก็ลองไปหาซื้อใน ตลาดดูนะคะ สะสมไว้ แล้วก็ปลูกไว้ พอบรรยากาศในห้องนะคะ มีต้นไม้ ทำให้บรรยากาศในห้องรู้สึกสดชื่น แล้วก็ร่มเย็นเป็นสุขนั่นเองค่ะ ความเชื่อโบราณนะคะ ถ้ามีต้นบอนสีปลูกไว้ในที่พักอาศัย ก็จะทำให้ทุกคนมีความสุข เป็นไม้มงคล เป็นราชินีแห่งต้นไม้นั่นเองค่ะ แถมยังขยายพันธุ์ได้ไม่มีที่สิ้นสุดนะคะ ถ้าใครปลูกจริงจังก็ลองไปส่งเข้าประกวดดูนะคะ มีสมาคมบอนสีแห่งประเทศไทยด้วยล่ะค่ะ นี่ล่ะค่ะ ก็เป็นความชื่นชอบส่วนตัวของต้องเองนะคะ ต้องก็เพิ่งจะตกหลุมรัก บอนสีนี่แหละค่ะ ก็เริ่มจะเก็บสะสม เมื่อ ไม่กี่วันนี่แหละค่ะ บอกตรงๆเลยนะคะ ก่อนหน้านั้นก็จะไปสะสมพวกไม้ฟอกอากาศนะคะ เช่นมอนสเตอร่า เอื้องไม้นาด่าง กุมารดำ เรียกทรัพย์ ประมาณนี้นะคะ แต่ต้องไม่ได้ถ่ายให้ทุกคนดูเพราะว่าย้ายต้นไม้ไปอยู่ที่บ้านไม่ได้ทำคลิปก่อนนะคะ ก็เลยไม่ได้ถ่าย ต้องก็เริ่มสะสมไม้ฟอกอากาศมาได้ประมาณจริงๆแล้วสะสมได้ประมาณ เกือบจะเก้าเดือนได้แล้วค่ะ มาเดือนนี้ก็เริ่มมาสะสมบอนสีนี่นะคะ ก็เลยมา พูดให้ทุกคนได้รับฟังกันนะคะ ส่วนไอเดียในการขายบอนสีนั้นจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาฟังไอเดียในการขายบอนสีไปด้วยกันเลยนะคะ ใครที่มีบอนสีอยู่แล้วนะคะ ก็อย่าลืมมาโพสต์ขายลงผ่านออนไลน์ ในช่องทางออนไลน์ หรือทางเพจ Facebook นะคะ หรือจะเป็นช่องทาง YouTube ก็ได้ค่ะตอนนี้นะคะ หัวบอนสีก็ขายดีมากๆเลยนะคะ เป็นเป็นการขายที่ไม่ต้องลงทุนด้วยละค่ะ ใครที่มีอยู่นะคะ ก็อย่าลืมเอาไปสร้างไอเดียเพื่อที่จะเป็นการขายต่อยอด ได้เลยละค่ะ เพราะช่วงนี้เป็นสินค้าที่มาแรงตลาดต้องการมากๆเลยค่ะ เป็นช่วงที่ขาขึ้นนะคะ บอนสี ก็ ไม่ต้องลงทุนสักบาทเดียวนะคะ เพราะว่าถ้ามี บอนสีอยู่แล้วก็มาโพสต์หัวบอนสีขายได้ การขนส่งก็ง่ายไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะคะ บอนสีก็สามารถที่จะเก็บไว้นานก็ไม่ตายนะคะ นี่แหละค่ะ เขาจะชอบอากาศร้อนชื้นนะคะ ถ้าส่งมาในกล่องก็ไม่มี ปัญหาแน่นอนละค่ะ เพราะว่าเขาชอบอากาศร้อนชื้นนั่นเองค่ะ อุณหภูมินะคะ ในห้องก็วางปกติเลยนะคะ เดี๋ยวต้องก็จะมาอัปเดตบอนสีให้ทุกคนได้ ดูกันเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้ก็เรียนรู้ไปเรื่อยๆเหมือนกันยังต้องศึกษาอีกเยอะนะคะ เกี่ยวกับน้องบอนสีไม่รู้ว่าจะเลี้ยงรอดหรือเปล่า ตอนนี้กำลังทำการศึกษาอยู่ค่ะ ก็ถ้าใครถูกใจ บอนสี ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเที่ยวกินรีวิวด้วยนะคะ พรุ่งนี้จะมารีวิวบอนสีฮกหลงนะคะ บอนสีฮกหลงต้นกำเนิดมาจากไหน แล้วก็เป็นอย่างไร ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเที่ยวกินรีวิวด้วยค่ะ แล้วจะพาไปเที่ยวที่ไหนไปเดินดูอะไร ก็อย่าลืมกดติดตามไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดชมค่ะ วันนี้นะคะ ลาไปก่อนค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ